จงขดอยงอนเมียกระได ซิกวโดคเดาดึกดึกดึก <laughs> กูไม่ใช่เขมรอะไรไม่ใช่เขมรจงขน้อยเมียเดากระดึก <laughs> ไม่ใช่เอาใหม่เทคสอง จง
lightkira Channel
สวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Party Animals กันอีกแล้วครับต่อกับข่าวที่แบลเบยนะครับผมไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากมายไป ม่วนกันเลยครับ
โอ้โหเรือดำน้ำ
อันนี้เรือดำน้ำประเทศไหน
ด่านเรือดำน้ำเรือดำน้ำของลุงหนึ่ง
ข้างเขียนอยู่ไม่อินไชน่า
ผมรังเกียจเรือดำน้ำจริง
อย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
พี่บ๊อบจะไปไหนพี่บ๊อบ
อย่า
โอ้โหอาจารย์โหดจังวะ มาดิมาดิเติมพลังเติมพลัง
เฮ้ยน้องอาร์ต
เอาแล้วพกเขาได้ power up งา งางางา วู้ ว้ายโอ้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 ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ปีน
ไปละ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 
ใครจะปีนนะ
ปีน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 อาจารย์อาจารย์มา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 อาจารย์มาอาจารย์มา มามาอาจารย์มา อาจารย์ปีนไม่ขึ้นมาอาจารย์ เล็บเกี่ยวไม่ได้แล้วอาจารย์
ไปด้วยไปด้วย
ไปเร็วไปเร็วขึ้นไปขึ้นไป
โอเค
อึบ อึบ
ปีน
อึบ
สวย
อึบ
ลุงรอบก
โอ้ยโอ้ยขึ้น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 แล้วขึ้น โอเคสวยสวย
อาชีพไปอาชีพไป
เราโคกมันเราโคกมัน
บอกมันฟุกบอกมันเร็ว
โกกโกกโกก
ไอ้คู่นั้นก่อนบอกไอ้คู่นั้นก่อน
นี่แหละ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 ไปขึ้นได้ได้เอ้ยเดี๋ยว โคกมันโคกมันโคกโคกโคกลงไป
โคกอยู่โคกอยู่
โคกโคก ลงไปจ้ะลงไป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 อย่าปีศาจขึ้นบกขึ้นน้ำลงไป ขึ้นมาดิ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  โคกไปโคกโคก เฮ้ยปุ๊ก เดี๋ยวเราละ พี่ว่าเรามาลุ้นดีกว่าอยู่ เรา มาแข่งว่าใครอยู่ในน้ำได้นานเหมือนกัน
ระหว่างจระเข้กับเป็ดใครจะอยู่ได้นานกว่ากัน
ไวไวเดี๋ยวก่อน เลื่อนเลื่อนนี่ขี่ตะไคร่น้ำมือ
เป็ดรอด
ก็คือเป็ดว่ะ
โดดลงไปมอบเฉยเลย
เลื่อนหนูเลื่อนค่ะเฮ้ยปืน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 อาจารย์อาจารย์ความเย็นความเย็น
โบบางงาน
โอ้ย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 
วิ่ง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 
เจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
สอบว่ายน้ำสอบว่ายน้ำ
เอ้ย โอ้ยอย่าอย่าปืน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 
สอบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าตกอย่าตก
โอ้ยไม่เอาไม่ไป
จะพาไปดูบั้งไฟ
ปีนเดี๋ยว
วัดวัด
ไป
ตี
ปีนเดี๋ยวไม่สู้
ตี
จะรอ
ตี
จากสถิติแล้วคนปีนมักจะรอด
ทำไมกูต้อง
ตี
สองอัน
นี่นี่
ขึ้น
อ้าวเขาไปไหนหมดอ่ะอ้าว
แซมแข็งว่ะแซมแข็งว่ะ
ไปไหนอ่ะไปไหนกันอ่ะอ้าว
แซมแข็งว่ะ
หาย
แข็งอยู่อ่ะ
หายอยู่ไหนวะเอ้าเฮ้ยขอโทษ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 
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นกระต่ายกระต่ายอยู่นู่น
อยู่ไหนอยู่ไหน
กระต่าย
ไปแล้ว
กระต่ายข้างบนกระต่ายข้างบน
ไม่ ตายไม่ตายไปเอา
วางปืนวางปืนก่อน
ได้เลยได้เลย
วางปืนวางปืน
กดจับสองครั้งกดจับสองครั้ง
ไป
ลุงมือลุงยังถือปืนอยู่เลยปล่อยปืนลง
ไปละโอเคไปละไปละ
ลุงเร็วกระต่ายมันขึ้นไปแล้ว
ได้ดิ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 มาไหนปากกาตายอยู่ไหนมามาแม่มา
เฮ้ย
มา
ขึ้นอยู่บนยอดแล้วว่ะ
ใครจะทองคำมากกว่ากันมาเนี่ย
มา
ขึ้นก่อนน้ำมาแล้ว
เอาวะ
จระเข้กับกระต่ายเอาเลย
เอาละ
มง
เดี๋ยวเดี๋ยวดิเอา
เฮ้ย
ไงวะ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 เอาดิมาดิเอาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิมามาดิมามาดิโอ้ยมาแม่มาแม่เฮ้ยกองกระไดแก๊งเตอร์เว้ยเฮ้ยเฮ้ยกองกระไดแก๊งเตอร์เว้ยโขกมันโขกมันไอ้เงินไอ้เงินโขกมันโขกไอ้เงินโขกไอ้เงินเออโขกมันไอ้เงินโขกมันโขกมันไอ้เงินโขกมันโขกมันไอ้เงินโขกมันเฮ้ยเออเฮ้ยไอ้เงินไอ้เออมา
แข่งกันว่าใครจะอยู่ได้
มาไอ้น้องแหม
ตัวเงินตัว
งับ
งับไป
งับ
ตัวเงินตัวทอง
งับ
อย่าเรียกตัวเหี้ยนะไม่เรียกตัวเงินตัวทอง
เฮ้ยเฮ้ยลุง
เกาะไว้เกาะเสาไว้นี่ไงน้ำเย็นเปล่าน้ำเย็นเปล่าเย็นเปล่าเย็นไหมเย็นไหมเอ้ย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 เอาดิเอาดิเอาดิยังไงยังไงยังไงมาดิแม่เฮ้ยขออายซะน้องละเนี่ยเอ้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 ยน้ำท่วมจมูกแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำน้ำน้ำโอ้
หลุดมือหลุดมือแซมหมดแรง
เอ้ย
แข็งว่ะ
ไม่แข็ง
ทำไมมันหลุดมือบอกว่าจับอยู่นะ
มันมีเหนื่อยมันมีเหนื่อยมันเกาะค้างไว้นานๆไม่ได้ใช่ใช่มันมีเหนื่อยมันมี
มาดิมาดิเฮ้ยนี่เอ้ยโอ้โหเข้าหน้า
ไม่เป็นไรอย่างน้อย
มีคนข้างมีคนข้าง
เขาเป็นไรก็ยังชนะ
มานี่เลยไอ้กระต่าย เฮ้ยอาจารย์
ลงไป
อาจารย์
ไม่อยากไป
ผมมาเดี๋ยวผมมา
ไม่อยากไปกับจรวด
ขีปนาวุธ
นี่นี่นี่ เอามันโอ้ยมันจะมาได้ไม่กลับเร็ว
ปิดฝาปิดฝาปิด
ขึ้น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 โอ้โหเขาเรียกว่าครึ่งบกครึ่งน้ำครึ่งบกครึ่งน้ำของแท้เลยกูปาดโอ้กูเก่งแล้วกูต้องไปมา
คอโคได
คอโคได
ยัง
อยู่ยังอยู่
คอโคไดเหรอ
ยังอยู่ยังอยู่
ฝาปิดตาย
เอาลุง
มาดิมาดิ
มาดิ
เดี๋ยวลุงไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น
หนูอยู่
นี่ไงนี่ไงยิงก็ได้เลยกระต่ายยังไงยังไงยังไงทำน้องผมเหรอฮะทำเพื่อนผมเหรอฮะกระดาษข้างใต้
ยิงลุงยิงยิงยิง
เออตีตูดมาเตะตูดมาเตะตูด ไปละไปละกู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 ไปละไปละ
ไม่ต้องยุ่งกับสองพอผมตายแล้ว
ดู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 
นี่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 
ดูเป็ดดูเป็ด
นี่
ตกแล้ว
โหมันอาจารย์ เอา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 ไปบ๊ายบาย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 
ไม่ชนะก็ได้แต่พี่บ๊อบต้องตาย
คอกก็ได้คอกก็ได้ มาดิมาดิมาดิ
มาดิมาดิ
ยังไงยังไงอย่าปล่อยพี่อย่าทำพี่อย่างงี้อย่าพี่อย่างงี้อย่าพี่อย่างงี้อย่านี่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  โอ้โหโอ้โหของหนักของหนัก
กระต่ายกระต่ายลงกระต่ายลงหลุมกระต่ายลงหลุมกระต่ายอยู่ไหนวะกระต่ายอยู่ไหน
เอากระต่ายมันลงหลุม
กระต่ายลงหลุมกระต่าย
กระต่ายมัน
กระต่ายลงกระต่ายอยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันอยู่หัวเรืออยู่หัวเรืออยู่หัวเรือ
โอเคไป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 
ตีโอ้โหไว้หลังตีตีเออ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 
ไปแล้วไปแล้ว
ไปฆ่ากระต่าย
ฆ่ากระต่าย
นี่อ่ะ
พี่โยนหนูเอาพี่จะทำหนูทำไม
เงี้ยนี่แหละนี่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 แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
สุดละจิตใจ
น้องอันเกาะไว้น้องอันเกาะไว้
มาดิ
เอาละ ตายผมพี่บ๊อบอะไรพี่บ๊อบอยู่นี่
พี่บ๊อบตีหนู
ลุงหนึ่งเป็นคนหัว
เอาเหรอ มั่วพี่ไม่ได้หวดเลย
ลุงหนึ่งเหรอ
ลุงหนึ่ง
เดี๋ยวเธอ
ใครปล่อยมันอยู่กับพวกเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
ไม่เป็นไรเอาถือขึ้นมาไม่ได้ถือขึ้นมาไม่ได้
กระต่ายเว้ยกระต่ายเว้ย
ขึ้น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 
ขึ้นอยู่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  ขึ้น
ขอให้มือไม่เหนียว
ขอให้มือไม่เหนียว
มาดิมาดิเอาดิ เฮ้ยไอ้กระต่ายยังไงวะ
เป็ดสู้เขาเป็ด
เป็ดต้องอยู่รอดเป็ดต้องอยู่รอด
เอาดิ
อาจารย์
ยังไง
อาจารย์โคกมัน โคกโคกโคกมันโคกเออ
มาเรา
โอ้ยเดี๋ยวหน้าผมติดหน้าผมติดโอ้ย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 ติดคุกติดคุก
เล็งดี
เออ เอาอาจารย์ไม่ ห้อนบอกอาจารย์
ยัง
อาจารย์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  เฮ้ยพวกเรา
เอาให้ปีนปีน
ปีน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 
ปีนปีนปีน
ขอใจอยู่ด้วย
ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยทุกคนโชคดีนะโคโคไดแก๊งเตอร์
สุดยอดสุดยอดคอกคนได้เรา
มาเว้ยมาเว้ย
โอ้โหผมไม่พอใจกับตำแหน่งลุงว่ะ ลุงลงมาดิ
นี่ไงทองอลามทั้งตัวเลยนี่โดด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 อย่าขออย่าบังจอกล้องอย่าบังจอกล้องอย่าบังจอกล้องจอกล้องจอกล้องจากสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจอกล้อง
คอกคนได้แก๊งเตอร์
อุ้ยด่านนี้ด่านดี
เอาแล้วว่ะด่านนี้เข้าใครออกใคร
เฮ้ย
ผักผมผักผมผักผม
โคมาโคมาไป
นี่เลยนี่เลย
ไปไป
เฮ้ยปิ้นออฟก่อสร้าง
เฮ้ยปิ้นออฟก่อสร้างเพิ่มพลัง
เอออย่าต่อยเก๋าดิ ต่อยเก๋าดิตัว
เอามาดิมาดิ
มาเลยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นระเบิดระเบิด
ระเบิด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 ทุกคน
ระเบิดแล้วไง
ระเบิด
ระเบิดแล้วไง
ไม่สู้ไม่สู้
เออตีมัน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 ระเบิดระเบิดบึ้ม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 เออ
โอ้โหเรียบร้อย
มาดิมาดิไอ้มาใครจะทองกว่ากันมาดิมามาดิ มามามา
ไม่สู้กูหาอาวุธก่อน
มามาดิไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนวะไปไหนวะไปไหนวะมาดิดิ ไปหมดเลยลงไปหมด เออ
โหดอ่ะ
มากินก่อนหยดนี่นี่กินก่อนเอนี่นี่
ไอ้บ๊อบเลยป้าย เกิน
เอา
เฮ้ย เทพลุงไม้เป็นบอลหัว
มาดิ
โอ๊ยโอ๊ยขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยไม่ได้เล่นอีกแล้ว
เอาไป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 เอาไปป้าเบื่อชีพไปป้าเบื่อชีพไปป้าเบื่อชีพ
มาดิเอามาดิมาดิ
เอา
กำลังจะกระโดด
นี่ไงนี่ไงกระทากระทา โอ้ยไม่ทันได้ได้ได้ มาดิวะมาดิวะเอ้ยได้ป้าเบื่อชีพเหรอวะมาดิดิ เอออย่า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 อู้ลบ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 เออเอาได้ถอยกูเลย
การปัดด้วย ปัดกระสุน
ปัดกระสุน เฮ้ยเพื่อนรัก
ปัดกระสุนวะ
เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยอาจารย์โชว์ครับปัดกระสุนดิอาจารย์อาจารย์ปัดกระสุน ปัดกระสุนอาจารย์ปัดกระสุนปัดกระสุนปัดกระสุน
ทำไมมันตีไม่โดนเลย
ปัดกระสุนอาจารย์
อาจารย์เหนื่อยอาจารย์เหนื่อยอาจารย์เหนื่อยใจเย็นใจเย็นอาจารย์เหนื่อย
เหนื่อยละเหนื่อยละ
เหนื่อยอยู่
เหนื่อยละ
เดี๋ยวอาจารย์ตีไม่โดนเลยวะ
หมดไหม
เอาไปต่อ
ไม่รอดิ
ไหลไปแล้ว พี่ไม่โดนอ่ะ เอออาจารย์
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้ลุงอย่าเล่นอย่าเล่นอันนั้นไม่เอาไม่เอา
จ้า มานี่ครบก็ได้
รอสอง
เย็น
ได้เดี๋ยวเคลียร์หน้าก่อนเคลียร์หน้าก่อน
จ่าถือสไนจ่าถือสไน เอาจ่าดิวะ
ได้ดิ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  ได้ดิ
รีโหลด
ไอ้อยากเอาหัวเลย อะไรวะแม่นเกิน
ของแรงของแรง
ของดีของดี หนู
เอ้ารวบติดท้องรวบติดท้อง รวบติดท้อง
โอ้ย
อย่า
โอ้ยโอ้ย
เออเออเออ
เกมออฟ
เอาว่ะเอาว่ะปินออฟเทนนิสมาแล้วเหรอวะ
น้องอันเอาเลย
ตีเลย
ตีเลย
เออตีเลย เออเออ เออนั่นแหละ ตีมัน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 เพราะกระไดแก๊งเตอร์เราเออตีอีกเออ เออ นี่ต้องมาแล้ววิ่งมาแล้ว เออ
โอ้โห
รอฟื้น
เออเออ
ล็อกไม่เลิก
พวกก๊อตมาก
ของไม่กอง
ไปแล้วไปแล้วแลนแลนก่อนแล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 น ไว้เอ้ยไอ้เดี๋ยวไปก็ได้ตีก็ได้อย่าตีผมอย่าตีผมไปดู
น้องอันจริงจังอ่ะเงียบไปแล้วอ่ะ
จะเก็บ
หนูเหนื่อย
ไม่ ตั้งใจเก็บก่อนวางไว้ก่อน จับได้จับใจคอยจับ เอ้ย เอ้ยเอ้ยผมไปพี่ไม่ตีกระต่าย
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยไอ้กระต่ายไอ้กระต่ายไอ้กระต่าย
ทำไมต้องเอากระต่ายวะกูไม่เข้าใจ
เฮ้ย ปิดออฟว้าวโอ้ ไม้กระดกกูตกมาข้างล่างเลยครับพี่ อะไรกันวะเนี่ย พี่อ๊อฟก่อสร้างดิวะ
อเมริกันสไนเปอร์
แซมใจเย็น
พี่อ๊อฟก่อสร้างพี่อ๊อฟก่อสร้าง
พี่แซม
อเมริกันสไนเปอร์
เออ
อเมริกันสไนเปอร์
ผมตายเลย
อเมริกันสไนเปอร์อเมริกันสไนเปอร์
เฮ้ยพี่อ๊อฟก่อสร้างอาจารย์เหลืออาจารย์เหลืออาจารย์
อเมริกันสไนเปอร์
ช็อต
อเมริกันสไนเปอร์
ช็อตเลยช็อต
เออ
ก็แรงเกิน
มาลุกมาดิลุกมาดิลุกมาดิ
อย่าไปอย่าไปน้ำแข็งมันลื่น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 
ไม่ไหวแล้วอาจารย์ขอหมดโหด
เอ้ยมาแล้วว่ะอาจารย์วิ่งมาแล้ว อาจารย์เลยไปอาจารย์
อาจารย์ลื่นอาจารย์ลื่นอาจารย์ลื่น
เฮ้ยมาไม่รอบนี้กูไม่เอาแล้วของเล่นเนี่ยกูจะต่อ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 ยหน้าห้าน ต่อยอะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไร
มา
นี่เลยนี่เลยไปเลยลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย เออนั่งหลับ มาดิดูอันมาดิดูอันมาดิมาดิ
พี่แซมเอา
เพียตีเลยตีเลย
แซม
เฮ้ยอย่าอาจารย์เลื่อนลื่นลื่นอย่า โอ้โห
ไป
เฮ้ยอีกทีเดียวไปหมดเลย
ไป
เอา
เดี๋ยวก่อนมา
ไป
เอาว่ะ American Sniper ว่ะเฮ้ยเอา อย่าไหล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 
American Sniper
เฮ้ยพี่แซมพี่แซมมีกันมีกระบอกมีกระบอกอีกกระบอกอีกกระบอก
American Sniper
ตีเอาดิเอาดิเอาดิ Lollipop
Lollipop Lollipop
เออ
Lollipop
เฮ้ย
ลูกเหรอ
เขาไม่ใช้หมัดเขาไม่ใช้วุ้นขนอง กาวกาวมานักเลงนักเลงไม่ใช้กันหรอก ยังไงนักเลง
อ้าวได้ดิวะ
เออ
ดิวะ
มาดิวะ
เอาดิวะ
เลงจริงอ่ะไม่ใช่เว้ย
โดนพี่บ๊อบหลอก
นักเลงนักเลง
นักเลงนักเลงนักเลง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรอะไรอะไรเราอ่ะ นี่ไง
มาดิเลย
เอาไม่เอาขอเล่นหน่อยตอนนี้
เด็บจ่าเด็บจ่ามาดิเด็บจ่าเด็บจ่าดูหน่อยเขาดูหน่อยเด็บจ่าเขาดูหน่อย
ลุงหนึ่งเหรอ
เด็บจ่าเขาดูหน่อยดูหน่อยดิ
ผมก็ดูนะ
ดูนะอ่ะดูเหมือนกันมาเออ
นี่โอ้ย
ดูนะดูนะโอ้ย
โอ้ยโอ้ย เออโคตรลาย
เอา ไม่ตกยังไม่ตก
วิ่งวิ่ง
มีคนไอเลย
โดนชีพไม่โดนไม่โดน ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขากระไดใจเย็นใจเย็นยิงเลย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 อย่ายิงดิ
ไหลลงไปเลยไหลลงไปเลย
อย่าไม่ลงมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเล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 ยมาเราอะเรามาเนี่ยเลย
หนูล้อเล่นหนูล้อเล่น
มานี่เลยมานี่เลยเราอะมานี่มานี่เลยมานี่มานี่เลยมานี่มานี่มานี่เลยมานี่มานี่
ไป
เฮ้ยมานี่
หนูสู้เขาหนู
มานี่มานี่มานี่เลยมานี่เลยเออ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 อย่า อย่าอย่าดัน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 บอกได้อย่าดัน เออเออเออ
ไปเพื่อนไป
เกียร์หน้าน้ำแข็งอ่ะ
อย่าลื่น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  เออเออลื่นลื่นลื่น ไปแล้ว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 
ลื่นลื่น
เอายังไงยังไง
เอา เฮ้ย
แซมชนะเหรอ
เฮ้ยกันชนะ โอเค
โอ้โห
โอ้เฉยเลย
อยู่ดีๆก็โปร
เจอเจอ
จะมาอยู่
เดี๋ยวเข้ากระไดได้2 โมงก็เข้ากระได2 โมง
จะออกทีวีหนูจะอยู่
เออเออเออออกกล้องออกกล้องเออก็ เบียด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 เขาหน่อยเขาหน่อยครับอ้าวอ้าว โอเคครับวันนี้ขอตัวตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้า part หน้าใครอยากให้มีเกมนี้ต่ออะไรยังไงคอมเมนต์บอกด้านใต้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าลองจะมาเล่นแบบ tag team กันดูแล้วกันนะครับว่าจะสนุกแค่ไหนเนาะโอเควันนี้ตลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดาสวัสดีครับ